เดี๋ยวพี่จัดการให้วาน้อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่โทรให้หมูหวานด้วยใช่ไหม ฮัลโหล
ครับพี่
ตอนนี้คนดูได้ยินมึงพูดนะมึงแบบตบเด็กกูเหรอ
ใครวะพี่
เด็กกูเขาบอกมึงตบเขามึงกับไอโต้อะตบเขา
เด็กที่น่าจะกะโหลกอะพี่
ไม่รู้กูแบบกูไม่ยอมกูอยากเอาคืนมึงไปเรียกมาดิขอหนึ่งเกมแบบทัวร์นาเมนต์อะกูเกมหนึ่ง
ทำไมอะ เรียก
มันเป็นไปได้เหรอวะไอโต
เป็นไปไม่ได้
ฉี ถ้ามึงให้กูกดมึงนะกูจะให้มึงเล่นสามเกมคืนนี้ มาเจอกันข้างบนอีกตัวอีกตัวเนียนเนียนเนียนนะขอเนียนเนียน
かほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหเจอพ่อมึงเนี่ย โอ้ยโตมึงเจอกูแน่รอบหน้ามึงมาคนเดียวบ้างไง น้องๆเป็นอะไรอะหลายคนอะเข้ามาชอบเน็ตหลุดเวลาเล่นอันนี้เรื่องจริงเลยนะเกมมันเล่นห้าคนหลุดไปคนนึงมันก็เล่นยากแล้วรู้ป่ะวันนี้พี่เลยมีโปรมานำเสนอเว้ย SuperLane Unlimited จาก True ดี แท็ก ห้าจี รำคาญเด็กเข้ามาแล้วหลุดผม supreme มาหลาย ไอ ดี แล้วคือจะ supreme ได้อะไม่ใช่แค่ฝีมือเน็ตคุณต้องดีด้วยถ้าเน็ตคุณห่วยคุณเล่นแพ้นะครับผมโปรนี้มันดียังไงมาเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังแพ็กเกจ SuperLane Unlimited เล่นเกมบนเน็ตเลนพิเศษสำหรับเกมเมอร์ที่นี่ที่เดียว ping ต่ำไม่ lag เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท เน็ตสำหรับ สิบสาม เกมฟรีไม่อั้นที่ความเร็วสูงสุด เช่น ROV PUBG Mobile Free Fire CallofDutyNobile รวมถึงเกมใหม่ล่าสุดอย่าง AshEchoes อีกด้วยลุ้นรับ skin ระดับสูงสุด Ultimate จาก ROV และไอเทมอื่นๆ เช่น ROV Emoji เทพที่แท้ True และกล่องสุ่ม skin ระดับ Limited สูงสุด ห้า กล่อง มีให้เลือกสมัครได้ตามใจทั้งแพ็กเกจ สาม ชั่วโมง สี่สิบเก้า บาท และ หนึ่งวัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ลูกค้า True และ ดี แท็ก สมัครง่ายๆ เพียงกดแบบ สาม ชั่วโมง
ดอกจันเก้าร้อยดอกจันเจ็ดหนึ่งสามสี่สี่เหลี่ยมโทรออก
แบบ หนึ่ง วัน
ดอกจันเก้าร้อยดอกจันเจ็ดหนึ่งสามห้า
กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับผมแล้วจะได้รับ เอส เอ็ม เอส นี่ทุกคนในนี้มันมีข้อความแจ้งเตือนด้วยนะว่าเราได้รับไอเทมจาก ROV เฮ้ยกดเข้ามาแป๊บนี่ฟรีไอเทมจาก ROV กดรับสิทธิ์นี่ทุกคนผมได้โค้ดมาแล้วไปไปกรอกกันหน้ารวมกิจกรรมแลกไอเทมโค้ดแลกโค้ดสำเร็จกล่องสุ่มมาแล้วครับผมเปิดเลย เกลือครับ ทุกคนอาจจะไม่เกลือเหมือนผมก็ได้นะครับผมไปลองกันฮัลโหล
ครับพี่
เอ่อพี่ stream อยู่นะตอนนี้คนดูได้ยินมึงพูดนะ
ครับ
มึงแบบตบเด็กกูเหรอ
ใครวะพี่
เด็กกูเขาบอกมึงตบเขามึงกับไอโต้อะตบเขา
เด็กที่น่าจะกะโหลกอะพี่
ไม่รู้กูแบบกูไม่ยอมกูอยากเอาคืนมึง
ทำไมอะ
ไปเรียกมาดิโต้ด้วย
ใคร
ขอหนึ่งเกมแบบทัวร์นาเมนต์อะกูเกมหนึ่ง
เรียก ตอนนี้เหรอ
เออตอนเนี้ยแบบมึงไปเรียกมากูไปเล่นรอหนึ่งเกม
แม่งกูกำลังจะอาบน้ำเลย
มึงมึงทำเด็กกูไอ้โต้ไอ้วามึงกล้าหรือเปล่ากูมึงอะไปเรียกไอ้โต้มาด้วยสองคนอะกูอะคนดูกูอะกับคนที่มึงตบอะ
จะลองโทรให้นะ
เออมึงไม่ต้องอาบน้ำมึงแซมแรมเหรอพวกมึงอะ
เฮียเอ้ยละ
อย่าซีแรงไงเดี๋ยวสู้ลิง
มึงแซมแรมเหรอมึงเล่นกับรุ่นใหญ่ไรเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
โอ๊ยลูกน้องกับลูกพี่ก็โลกเหมือนกันแหละ
เออเดี๋ยวมึงรู้มึงไปเรียกมาน้องครีมพี่จัดการให้ละใช่ไอคนที่พี่โทรหาเมื่อกี้ไหมน้องครีมใช่เปล่าเมื่อกี้
ใช่เลยพี่
ใช่ปะ
ใช่เลยค่ะ
หนูแค้นใครมากกว่ากัน
หนูชื่อครีมนะพี่บีไม่ได้ชื่อพี
พี่พี่อยากเรียกหนูว่าพีมคนเดียวได้ป่ะล่ะพี่ไม่เรียกครีมพี่เรียกพีมได้ป่ะ
ก็พูดกันไปเรื่อย
ได้ค่ะ
หนูเป็นน้องพีมของพี่แต่หนูเป็นน้องครีมของคนอื่นโอเคป่ะ
โอเคก็ได้ค่ะ
เรียกพี่วีซิพี่วี
วีค่ะ
เป็นไงพี่ทำแบบเมื่อกี้พี่เท่ไหมเมื่อกี้พี่เท่ป่ะ
เท่มากค่ะ
หนูกรี๊ดอะกรี๊ดอะ
หนู หนูกรี๊ดเลยค่ะพี่
ไหนกรี๊ดยังไงกรี๊ดให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวข้างห้องจะมาเคาะประตูดัก
อืมตาคบมาปีกว่ากับพี่ทำแบบเมื่อกี้พี่แบบพอจะแบบคะแนนแบบเริ่มมายัง
มาสิบคะแนนแล้วพี่
จริงอะงั้นหนูต้องลง story ให้พี่ดูอันนึงนะโอเค
ได้
คือคือวันเนี้ยเด็กกูอ่ะมันบอกมึงว่ามึงอ่ะกับมันไอ้โต้อ่ะตบมันมา
เกมไหน มันชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
มันชื่ออะไรมึงไม่ต้องรู้หรอกมึงไปตบเขา
อ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ฮะมึงไปตบเด็กกูมาเนี่ยแล้วน้องเขาฟ้องกู
อันนี้ป่ะออรูล่าป่ะ
เออเกมไหน
อ๋อนี่ไงเกมที่เล่นบอนนี่อ่ะ
บอนนี่เกมนั้นเป็นไงอ่อนเนาะ
ก็ก็ถือว่าแจกอยู่อะพี่
ก็ถือว่าแจกอือหือเฮ้ยมึงบอกเด็กกูแจกเหรอกูเล่นกับน้องเข้ามายังไม่แพ้เลย
น่าจะฝีมือระดับเดียวกันไงพี่เลยแบบ
อ่าเกมนั้นมึงเล่นตัวอะไรเกมนั้นมึงเล่นตัวอะไร
เล่นนาคอส
นาคอสไอโต้อะ
ไอโตเล่นเอ่อไฮยาเตะ
โอ้โหพวกมึงแบบไม่ปานีคนอื่นเขาเลยเนาะกดแรงกดตัวเมนหมูหวานมานี่ดิ
ใช่
พี่วี
มึงทำเด็กกูเหรอเด็กกูมาฟ้อง
ใครคนไหน
น้องครีมน้องครีมมาฟ้องบอกว่าโดนพี่โต้กับพี่หมูหวานเอาเอา
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
เอ้ยไม่ใช่เอาแบบ <laughs> โดนพี่หมูหวาน โดนพี่หมูหวานกระทืบมาเออ
ยังพี่
เออกูก็เลยแบบจะมาแก้แค้นเว้ยคือมึงทำอย่างนี้ต่อหน้าเด็กกูไม่ได้ <laughs> กูหลุดเลย คือเกมนี้เว้ยคนละฝั่งไม่มีอะไรมากพี่แบบอยากจะตบพวกมึงต่อหน้าเด็กกูให้มึงดูสั่งสอนพวกมึงไว้ที่มาทำร้ายเด็กกูนะจำไว้อย่ามายุ่งกับเด็กกูอีก
คือคือพี่มาแค่คนเดียวพี่ ไหวกับผมสองคนเหรอ
กูให้คนดูแบบเข้ามาเลยมึงสองคนเลยมึงสอง pro player อดีต pro player ทั้งคู่เลยกูจะแสดงพลังแห่งการแบกหญิงให้ดูเว้ยขอแบบ
ดูก่อน
คือมันเป็นไป
หนักๆ
คน
ได้เหรอวะไอโต
มันเป็นไปไม่ได้
อ่ะคือในสายตากูอะแอดวีอะแม่งคือตัวแจกเว้ย
อืม
จริงๆแบบเหมือนแบบ ตัวตัวแบบตัวแถมอะเวลากูเล่นด้วยอะกูจะมองเป็นแบบตัวบวกแอดวีตลอดเลยอันนี้กูพูดจริงๆแบบจากใจเลย
อย่าพูดมากเลยไอ้แต่เกมเนี้ย เราต้องมีแบบคนดูมาเป็นไอ้นี่ไงคนดูมาเป็นแบบของลับ
อ๋อคือ random คนดูเลย
อ่าแรนดอมคนดูแบบมึงสองโปร
พี่ล็อกของพี่ไว้แล้วหรือเปล่า
ไม่ล็อกไม่ล็อกอ่ะถามคนดูกูไม่ล็อกกูไม่ล็อก
เออ ใช้ได้เนี่ยพี่วี
เพราะอะไรอะพี่ ไอ้เหี้ยไก่วีกับโปรอดีต pro player สองคนใช่เหรอวะ
มา
อ๋อเขามีไมอามี่เขาล็อกไว้สามคน
กูไม่ได้ล็อกไมอามี่จบพอดีถามคนดูเลยกูไม่ได้ล็อกด้วย
แต่ว่าผมไหวไม่เท่าไหร่
เออเป็นเท่าไหร่มา
โอ้โห
โอเค
โอ้มึงมึงดูทีมเขาดิทีมเขาแบบ
ไหนมีอะไรคุยกูมีอะไร
แบบซูพีหมดทุกคนนะไอ้
โอ้โห ไอ้ pro player แม่งหยองว่ะนี่กูไม่คัดเลยนะเว้ย pro player แม่งหยอง
ทีมเขาเป็นห้าสิบสามดาว
ห้าสิบสามดาวผู้หญิงที่มึงตบมา
ไอ้เหี้ยทีมเรามี commander ไอ้โต้ทีมทีมเขาซูพีหมดอ่ะ
โอ้กูไม่คัดเว้ย
เราโชคดีนะไม่มี diamond เราเราโชคดีนะไม่มี diamond
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เหี้ย คาทีมเขาซูพีหมดอ่ะ
ไอ้โต้กูหลุดเลย ไอ้กูคัดให้อ่ะมึงมึงเลือกนะกูกูให้มึงเลือก
อ่ะไอเอาเตะสิบหกดาวออกพี่
อ่าอ่าสิบหกดาวไอ้เหี้ยไหน
เฮ้ยพี่เตะสามสิบดาวออกไหมเล่า
เอ้าไม่ถูกเหรอ
โอ้โหเตะสามสิบห้าดาว
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออได้แล้วคนหนึ่งขอคนหนึ่งพี่เตะเตะ
คนไหนเอาคนไหนมึงเอาคนไม่มึงเอาคนไหนกันแน่กูไม่รู้ไง
พี่เตะคนขวาไอ้ลูก
อ่าคนขวา
อ่านี่เก็บเก็บไว้เก็บไว้
อ่าเก็บเก็บคนบินหลาใช่ไหมไม่ใช่มึงให้กูเก็บคนไหนมึงบอกกูด้วยดิ
กวนตีนขมับแม่ง
ไอ้เหี้ยเตะหกสิบดาวออก
ไม่ใช่มึงให้กูเก็บคนไหน
อ่าเตะเตะไอ้เตะไอ้แบ็ค
อ่าบินหลา
แบ็คบุ๊กออก
แบ็คบุ๊กโอเคแบ็คบุ๊ก
เตะเตะเตะ เตะเตะ เตะเตะเตะ
เหลี่ยมกว่าเพรสก็กูนี่แหละ
เฮ้ยขอโทษจริงไม่ได้พูดเล่นจะกดปุ่มกากบาทแล้ว เออโทษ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 
เออเกียร์ไงไอ้เหี้ยแบบเขาอยากได้คลิปชนะไง แต่ว่า
กูไม่สนใจเรื่องชนะหรอกแต่กูจะกระทืบพวกมึงสองคนอะเกมเนี้ยมึงเตรียมตัวโดนหวัสดีน้องไมมี่ได้ยินพี่ไหมกดเชิญมาพอดียืมตัวแป๊บนึง
พี่ครับคอคอในเกมใช่ไหมพี่
ได้ได้พี่
ล็อกล็อกกด
แบบแบบพี่แบบมีเรื่องกับไอ้พวกไอ้โตไอ้หมูหวานกับไอ้วาน้อยไอ้พวกไก่กระโปงเนี่ยเราจัดการแม่งแม่งจัดเด็กพี่เว้ยขอแบบเราแพ้ได้นะเว้ยแต่หมูหวานต้องศูนย์สิบสามวาน้อยแบบศูนย์แปด
ครับพี่
เออฝันอยู่เปล่าวะ
ได้ครับได้ครับเราแบนอะไรดีครับพี่ตอนนี้พี่
เราแบนอะไรดีมึงจะเล่นอะไรโต้เล่นอะไรน้อง
ผมว่าผมจะเล่นไฮยาเตะ
เออแบนไฮยาเตะเลยน้อง แบนไฮยาเตะน้อง โอเค
โอ้โหเอาแบนทิ้งด้วย
ถ้ามึงตบเด็กกูอะ
เล่นอะไรอะ
กูเล่นนาคอส
แบนแบนแบนนาคอส
เฮ้ยแบนนาคอสไวๆเฮ้ย
จะไม่จะบอกทำไมวะ
เฮ้ยกูรู้แล้วเอาตัวอะไรมาเอามูลาดมามูลาดมามูลาดมาก่อนอาจจะเข้าป่าก็ได้มูลาดหยิบหยิบมูลาดมาออโรร่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวฟิกได้เฟล็กเฟล็กเฮ้ยเฮียกดผิดไม่ใช่มูลาดน้องโอ้ไปกดอย่างนั้นได้ไงโอ้
ผมขอหน่อยครับผมขอมาครับ
ผมขอมาป้ามึงดิ
ขอเชี่ยอะไร ไอ้สัตว์เราต้องดามให้เขาก่อน
<laughs> มันดาม
บอกว่ามูหลาด
เอ้ยทีมกูมันจะเล่นอะไรวะ
ตัวอะไรครับเอ่อ mage mage เอา mage mage เจ้าตัวอะไร mage กับ roam เลย
รอเลี้ยวค่ะรอเลี้ยว
รอเลี้ยวรอเลี้ยวลำมันเลยเออรอเลี้ยวไมมี่กดเลยแล้วก็ roam เลยโอ
ได้ครับ
เด็กแอดวีชื่อน้องครีมครับ
น้องครีมสนใจกินหมูหวานไหมครับ
น้องครีมเขาถามว่าน้องครีมสนใจกินหมูหวานไหมมึงตอบดีๆครีม ตอบ
อ
ไม่ค่ะสนใจพี่วี
อร่อยนะ
หมูหวานแถมวาน้อยนะ
คนเดียว
อะไรนะพูดดังๆพูดดังๆหมูหวานแถมวาน้อยด้วยสองหนึ่ง
หมูหวานแถมวาน้อย
ไม่สนค่ะสนใจพี่วีคนเดียว
ถ้าถ้า
เด็กกูแบบมันยึดมั่นในรักแท้ว่ะไอเด็ก
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ไม่ได้แดกหรอกเขาชอบคนแก่
ใช่เหรอ
ขาขา
ในไรโต้โต้กันเลย
ป่าขาเรียกเรียกเรียกป่านะเกมนี้เรียกป่าหน่อยเรียกป่าหน่อยแล้ว
ลองลองหลุดมาให้คุยกับผมสักแบบห้าวิไหมเขาน่าจะรู้จักพี่เลย
เอ้ยจริงเหรอวาน้อยมันบอกว่าหลุดมาคุยกับมันสักห้าวิไหมน่าจะหลุดจากพี่เลยวะมันดูถูกความ daddy พี่วะหนูตอบมันดิตอบมันให้หน้าชาดิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
อ้าวเฮียกูพูดไปตั้งนาน Chicken V ไมอามี่ปะทะวาน้อยมูวาน Ladies and gentlemen, it's for like safer has the front the cream has the thigh and the fire to the red.
ยินดีต้อนรับสู่ rov
โอเคไปสู้ๆวาน้อยวันเดอร์ป่าว่ะหมูหวานเฟนิกว่ะเฮ้ยมันเล่นตัวพิ้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันต้องเอากูแน่เลย offlane เนี่ยมันทรงนี้ทรงนี้อย่าออกไปอย่าออกไป
行く者は核のごとし。
หนูหนูบ้านหนูอยู่ริมถนนเหรอเสียงหนูแบบ
己を許せ、
เสียงไมค์หนูแปลกๆอะลองปิดเปิดใหม่ดิ
おぼろ。
ไหนหนูลองปิดไมค์ดิมันจะเงียบปะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
スレンて
เฮ้
戻る流れか。
ย โอ้โหโคตรช้าเลยเพื่อน เอออยู่กูเนี่ย สวยสวยมันฟิกยังเฮ้ยไปไปดูป่าเลยไปดูเลยไปดูป่าเลยปล่อยผมเม็ดเม็ดปิดไมค์แป๊บน้องอะไรนะ
月の光、そして黒い血は。
เฮ้ย สุดยอดเว้ย เอ้าแล้วเสียงไมค์ใครวะ ข้างบนโดนโดนไปโดนไปวาน้อยหรอ วาน้อยหรอวาน้อยหรอ
行こう、行こう。
โอ้โคตรติ๋ม
行く者は。
เอ้ยวัดแทงวืดหมดเลย ฉี่มานี่ ฉี่ ถ้ามึงให้กูกดมึงนะกูจะให้มึงเล่นสามเกมคืนนี้ เออเนียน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 มึงอะมันเนียนเนียนเร็วๆน้อง มามึงเอาไหมสามเกมคืนเนี้ยกูเอามึงให้ดังเลยน้อง จังหวะเนี้ยแจ้งเกิดกูบอกเลยเดินมาเดินมาให้กูฆ่า มันจังหวะเนี้ยมันยังไม่รู้หรอกว่ากูตบมันอ่ะเร็วๆสามเกมน้องห้าเกมเป็นไงอ่ะกูให้มึงห้าเกมคิวละเกมอ่ะมึงเดินมากูให้อ่ะคิวละเกมมึงแล้วแต่มึงเลยแบบเนียนๆนะมึงเนียนๆอย่าเขารู้นะแต่ถ้ามึงตบกูนะกูบอกเลยว่า มึงจะไม่ได้อยู่บน stream กูต่อไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออได้จะเอาจริงกันใช่ไหมได้น้องกูต่อรองมึงแล้ว เออไปมีกูไป อืมได้ได้เรียวมากูไม่แพ้ระยะกูซื้อมึงดีๆมึงไม่เอาใช่ไหม กูซื้อดีๆไม่เอากูจะตบมึงเองมึงไม่ต้องยอมกูนะกูไม่นับแล้วหลังจากนี้ เฮ้ยมันขึ้นมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะไรอะไรกูมีองครักษ์เหมือนกันว่าอามาสี่มามา ยังยังมันยังไม่อันตีเออทำน้องกูเหรอ แก๊กมาแก๊กมา สองห้าแล้วเว้ย ไวเลตจะตายไวเลตโดนปิดแน่เลยต้องกลับต้องหนีเร็วๆเอาไงดีวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิบหายไวเลตตาย ไม่ เอาไหมยังเอาไหมเอาไหม สองคิวต่อหนึ่งเกมเมื่อกี้ต่อรองดีๆไม่เอาสองคิวหนึ่งเกมเดินมากด warp สามทีแปลว่าส่งสัญญาณ มึงล่อวาน้อยเหรอวะอ่ะเนียนเนียน เฮ้ยมึงยอมกูหรือมึงไม่ยอมวะกูเดาใจมึงไม่ออกแล้วเนี่ยไอ้มึงยอมกูหรือมึงกวนส้นตีนกูเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
มึงเอาแรงคอนต้นมาดึงกูเหรอฮะคอนต้นมาดึงกูเหรอไอ้วาน้อยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน น่าจะอีกพุ่มถ่ายมา เออหนึ่งคิวแล้วเว้ยเด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะมามาฉีมา มามอบมามอบ กะให้เกมหนึ่งอ่ะ อันเดียวเดียวเอาไงเออมายืนนิ่งๆ ดีๆเกมเดียวอ่ะเกมเดียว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  โอเคเอากูให้สองเกมไปที่เหลือเอาจริงแล้วไปกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วเดี๋ยวถ้ากูต้องการตังค์นะมึงต้องมาให้กูนะแต่ตอนนี้กูยังไม่ต้องการนะเอาแบบปกติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ มากไอ้ มาตอนไหนวะกูไม่รู้ข้อมูลเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโผล่มาไอ้บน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 รีบเคลียร์แล้วรีบไปช่วยบนหน่อยเหี้ยโดนหมูหวานใส่เลยเออ อุ้ยหนูไม่อันติไอ้เหี้ยหนูไม่อันติอันติแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่กอบมาชิบหายแล้วเด็กกูสไลด์ต่อ หนูอย่าลังเลความเป็น pro player เขาดิหนูจะใส่หนูใส่เลย ulti เร็วกว่านั้นหนูไปสไลด์ปุ๊บแล้วมันก็ยิงหนูแบบขี้แตกดิ เฮ้ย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้โตมานาหมด เฮ้ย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 มันจะเอากูมาดิมาดิพี่ดีมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอากู ไอ้เจนไร มึงมาเอามันดิมันไม่ยอมให้ข้าด้วยไอ้ทีมึงปิดมันดีๆเนี่ย ว่ามันทำไมมันได้เร็วมาเลย ฟาร์มไปน้อง ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เป็นหนิกมันแรงจังวะไอ้สัตว์
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอย่ากลัวอย่ากลัวโอ้โหต้องรอ damage รอเลี้ยวกูจะรอได้ไหมเนี่ยใส่เลยนะถ้าจะใส่อะรอเลี้ยวถ้าลังเลตายนะ ระวังระเบิดระวังระเบิดค่อยๆเล่นไป ดึงแล้วดึงแล้ว สวยสวย เฮ้ยนั่น ulti แล้วไอ้วันเดอร์ ออกมา มามามา ลำไปลำไป ไอ้วาโดนไอ้วาโดนโดนไปเลยเฮ้ยลีเลน่าหมดลีเลน่าหมด
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อ้าว เฮ้ยอีนี่มันมันเล่นเป็นก็ไม่บอกโป๊กสองไอ้ แล้วยืนชิดกันทำไมเราเนี่ยโดนโป๊กสองขวดขี้แตกเลย โอ้โหลีเลน่ามึงหลุดโลกไหนมาเนี่ย ใครวะ มึงเป็นใครเนี่ย ไอ้ฉีฉีมาตัวหนึ่งน้องเดี๋ยวกู add เพื่อนมึงเลยเร็วๆตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งเดี๋ยวกูเดินลงไปข้างล่างนะกูขอตัวหนึ่งแบบเนียนๆนะพุ่มแดงนะเจอกันเร็วๆเออดีๆเดินมาเดินมาพี่รอพุ่มแดงเร็วๆเดินมาเดินมาเดินมามอบเดินมามอบเร็วตัวเดียวเนียนๆทำเป็นสู้เออ อืมอืมดีดีเออเออโอเคโอเคมึงดีกูให้สามเกลเลยอ่ะโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยไปเลยหนีไป ไอ้ ไอ้ ไอ้ล้อมโคตรเร็วเลย ลำไปเลยลำไปเลยต้องสู้หนูออกไม่ได้แล้วสู้เลยลำไม่โต้ยเจ็บ โอ้ตายหาหมดโอ้โหโดนดึง เฮ้ยสัตว์แล้วอีลีเลน่ามันหลุดโลกไหนมาวะเนี่ยลีเลน่า กูซื้อมึงห้าเกมมึงมาให้กู shutdown กูให้มึงห้าเกมเลยคืนนี้จริงๆกูผับพาไต่แรงแบบแล้วกูจะทำคลิปให้มึงคลิปหนึ่งด้วยมึงขายมึงมากด warp ส่งสัญญาณกูฟาร์ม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  หาตังไปหาตังไปตัวเราเคลียร์คลิปเก่งอยู่ไปมีระหว่างนี้เนียนนะเว้ยเนียนหาตังไปเรื่อยน้องพี่เชื่อมั่นในมูลาดเองเสมอ
ได้ครับพี่
ลิเลน่ากูซื้อมึงห้าเกมมาฉีกูให้มึงห้าเกมเหมือนกันเดินมา ใครก็ได้มากูจะเอาตังค์ ได้ดับแดงแล้วเว้ย อันนี้ต้องปล่อยละกูได้ดับแดงแล้วกูได้ดับแดงแล้ว เออเนียนเนียนเนียนจังหวะนี้ชุลมุนเออเนียนเนียนเนียนเออเนียนเนียนมึงเนียนดิเออทำไม่ได้กูเออโอ้ยเอาห้าเกมเฮ้ยกูจะสู้ไม่ได้เฮียดีออกได้ป่ะน้องออกได้ป่ะน้องน้อง น้องพี่จะมาช่วย เสียงรถใครวะเอาโลล่าจังหวะนี้หนูต้องแบบหนูหนูต้องเอาแล้วนะอะ ขนาดไม่ตีกูยังจะสู้ไม่ได้ เฮียอีลิเลน่าเนี่ยทำเป็นเก่งไปแต่คนไม่สนใจมันแล้วมึงเนี่ยคนจดจำชื่อมึงมาเจอข้างบนอีกตัวอีกตัวเนียนเนียนเนียนนะขอเนียนเนียน โอ้โหเจอพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยโตมึงเจอกูแน่รอบหน้ามึงมาคนเดียวบ้างไอ้ กูเรียกฉี่ไปเนี่ยมึงไอ้เหี้ยมึงแอบฟัง stream กูเหรอไอ้
ไม่ได้แดกผมหรอก
ถอยถอยระวังโดนดึงสวยสวยดึงวืดแล้วดึงวืดแล้วสวยอย่าอย่าเล่นสุดอย่าเล่นสุดรอรอพี่เกิดรอเมมี่ด้วยรอเมมี่ดึงรอเจอกันเจอกันเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ลำเลยลำเลย จังหวะ เฮ้ยสวยสวยดันสวยนะดันสวยนะแต่ว่าไวเลตยังไงผมเกิดผมเกิด เฮ้ยอย่าดึงกันอย่าดึงแล้วดูดอย่างนี้ไม่เอา เออฉีดี ไอ้เฮียโตโคตรแรงเลยมันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้ว ไอ้แก๊กมึงยาวไหม เออดีดีดีสามทางป้อมไม่มีแล้วไม่ต้องดูแลป้อมแล้วไปมาเล่นต่อเล่นต่อกูขำฉี่เดินมาแล้วไม่เอากูเนี่ย เมื่อกี้มันเล่นผมได้นะ ฉี่ฉี่กูจะไปหามึงอย่าไปไหนอือหือไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยมัน save ฉี่ว่ะ ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงเป็นอะไรอะกูเนี่ยไอ้สัสมันล้อม เฮ้ยเหี้ย เหี้ยกูไม่ยอม กูต้องแก้มือไอ้เหี้ย มึงลุมกูเกินอะไอ้สัสสู้เขาน้องยังอยู่ โอ้ ไอ้เหี้ยมึงเอาเอาโลล่ากูไปโลมเลยไปไอ้สัตว์
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ร้อยวันพันปีหนูไม่เล่นล้อเลี้ยวหนูเล่นทำเหี้ยเลยวะ ทำไมมึงไปเล่นตัว damage ง่ายๆ แต่ไม่เป็นไร เราปกป้องแบบ pro player ไม่ได้วะน้องไมอามี่ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะได้แค่นี้เหรอ
ไอ้สัตว์
ไม่คือคือผมมองว่า line up
แม่งมีคนโยนไอ้เหี้ยฝั่งกูอะ
โอ้ โหน้องมีคนโยนพี่ทีมผมอะมาหาปลายโยนเลยผมจะบอกให้
ฮะ มาอะไรโยนเหี้ยอะไรโคตรตั้งใจเลยอีลอเลี้ยวมึงอะมาจากไหนสิบกว่าดาวมึงกดชวนมาหรือเปล่า
โอ้โห ที่ผมเล่นอยู่สามคน
ฉี่อ่ะฉี่มันทำอะไรวะ
พี่ดูเออพี่ดู offlane ผม
ฉีมันดวนฉีมันดวนอะพี่อยู่มันดวนแบบไอ้เหี้ยมันเต็มที่แล้วนะแล้วคือแบบกูไม่เข้าใจว่าลีเลน่ามึงอะมาจากไหน
แต่ทีมพี่โคตรนิ่มอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยนิ่มจริงกูงง
แบบโดยเฉพาะเรียวม้าแบบเหมือนภาระทีมอะเห็นปะช็อต้เห็นไหมช็อตท้ายช็อตท้ายมันโดนโดนวานน้อยเกี่ยวเว้ย
โอ ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนวาน้อยเกี่ยว
ถ้า คือมันเป็นจุดโดนเป็นจุดเริ่มต้นของทำให้ทีมของเขาแพ้อะเรียวม้า
ไอ้เหี้ยกูแม่ง
คือถ้าไม่โดนวาน้อยเกี่ยวนี่คือเขายังไม่แพ้นะโดนโดนวาน้อยเกี่ยวแพ้เลย
กูอ่ะกูไม่ได้กูไม่ได้คัดกูไม่ได้คัดทีมเฉยๆกูคัดทีมให้มึงแต่ทีมกูไม่ได้คัดไง
โอ้ ทีมทีมพี่ห้าสิบดาวทั้งนั้นเลยห้าสิบดาวบวกบวก
ห้าสิบดาวเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ทีมผมสิบดาวไอ้โต้โดน solo queue ด้วย carry มัน
ไอ้
เออ
solo queue ไอ้โต้ด้วย
เหี้ย
ผมผมผมต่อให้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
เออคือคือแบบต่อให้ทั้ง
เออ
player ทั้งทุกคนแล้วอะ
ไม่เข้าใจเล่นลิเลน่ามึงไปเก็บกดดอกทองอะไรลิเลน่ามึงสามสิบห้าดาวเองเนี่ยมึงไปเก็บกดอะไรวะ
คือ ไม่ คือคือผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวพี่เองแล้วแหละพี่วีตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยฝากไว้ก่อนละกัน กูเอาน้องครีมกูไปทิ้งก่อนอีสัตว์ ตัวเล่นเยอะแยะมึงเล่นล้อเลียนทำควยอะไรเหี้ยกูไปดูแลมึงเลยไอ้สัตว์ อ้าเขาเป็น pro player ทำไมมึงมาเล่นตัวคิงซี่ระเบิดแล้วมึงระเบิดน้ำให้กู
เขาก็หลับ ใช้ได้นะ
รอเลือกก็มารอเลือกก็มา
เหี้ย ไอ้เหี้ยฉี่อ่ะไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูว่าแม่งกอเก่าแน่เลยสัตว์โอ้โหว่าแล้วไอ้เหี้ย
ฉี่ฉี่กอเก่านึกว่า แรงโกอ่ะ
ทีกอเก่า
กอเก่า
กอเก่ากุ๊กไก่หรือเปล่า
กอไก่พี่ กอไก่
ไม่ใช่มันมันมีระบบพังแรงไอ้เหี้ยเติมห้าสิบทู